ผมรีบปืนอยู่เลย
ได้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 
Dominated! Piece of piece!
ไป
เดี๋ยวเจอเฮดดี้
ไป ไป
เอ้า
ไปดันมาดันมาดันมา ดันมาดันมาดันมาไป บึ้ม โอ้โอ้
เขา
โอ้ถอยหนุ่มถอยถอยโอ้
เขา
เฮ้ยจะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้วใกล้ยังใกล้แดงยัง มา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 
เฮดดี้ฟัตเตอร์ฟัตเตอร์ฟัตเตอร์
มาดันมาดันมาดันมา ดันมาดันมาดันมาสวยๆเลย
ดันดันดันไม่ค่อยได้พี่มันมันมีตัวเขาแคมป์อยู่อะ
สวย สวย อู้เกือบตาย สวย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 ดันไปดันไปดันไป สวย สวยงาม สวยสวย
เห็นพี่ตังแล้วไม่รอดแน่แบบวาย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  วายวายวายเห็นพี่ตังแล้วเว้ย
หมอไปไหนวะ โกโกโกดันไปเออ อือหือ โอ้สปาย อ๋อ ก็ว่าอยู่ พี่ลินก็บอกว่าน้องนนท์อกหักครับว่าเป็นทอกหักลืมกะลันมาก็ลืมอ่านไปเลยเป็นทอกหักไปเลย
อ่ะเอาโอขังยังไงพี่ โอ้โห โอ้โหพี่พี่ลินผมผมโน้ตเพลงเศร้าอยู่พี่พอพี่รู้ดิ ลอยวะ
ไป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 แคมป์สองแคมป์สอง
ผมผมโน้ตเพลงอกหักแต่ผมไม่ได้อกหักนะ พี่เชื่อปะ
มันมันและมันดินใช่ไหม
ดูดูทรง ใช่ใช่ใช่ดูดูทรงแล้วเขาไม่เชื่อ
สวยหนึ่ง
ต้องนนต้องนนถอกหัก
ฮือ
ว่าตรงนี้เกือบเกือบยี่สิบนาทีพี่ยังไงยังไงก็ทันเลย
ชิวอยู่ เขาดันกลับมาไม่ได้หรอก มีแต่เราต้องดัน อุ๊ย โอ้โห sniper นี่โบกมือด้วย
ใช่จะตายจะตายจะตาย อยาอยาอยา
ยังไม่เห็น spy นะฮะตอนนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมากันแล้ววะมันมากันแล้ววะ
เอา spy มันแฟบต่อหน้าเลยโดนแผลว่ะ อยู่มาสักพักผมจะพักคอมแล้วคอม คอมผมเริ่มไปแล้วโอ้โหได้
ได้
item สองอันแล้วเท่อะ ผมผมว่าเป็นที่เซิร์ฟอะ เพราะบางบางทีเราเล่นแล้วก็มันมันก็ไม่ได้แหลกเลย ปิดปิด motion blur ได้ไหมวะเกม
Medic มีอมตะยัง Medic โอ้ย โอ้โห
โอ้โหแคมว่ะ แคมได้เกียรติอะ
ทีมไทยดีไหม
ขี้แคมว่ะขี้แคมว่ะ
เฮ้ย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 มันมีคนมาดักฐานว่ะ
มีทางออก ใช่ใช่มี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 
สวย
ไม่แบบแบบนี้นะน่าเล่น spy นะ
ใช่ไหม
ลองดีกว่า เราเล่น spy นะโอเค
ยิงกันจังเลยหืมหืม เออนั่นแหละ อุ้ย สปายตัวนี้ฟินอีกแล้ว เฮ้ยมันเอาปืนใหญ่แล้วมาเฮ้ย
เอา อ่าได้ทีเอาใหญ่วะ
มันแคมป์กันใหญ่เลยเว้ยมันดันมันดันเซนที่มากันใหญ่เลยเว้ย ฟิลินเขาบอกว่า นึกว่าอกหักทีหลังไม่สงสารแล้ว
เอา โอ้โหไม่ได้เอาจริงก็เกือบเกือบจะหักจริงแล้วนะ แฟนแฟนแฟนเขานะ เขาน้อยใจเราคิดคิดว่าผมไม่สนใจเขา
เฮ้ย จริงแล้วนนท์กำลังทำอะไร สิ่งที่ยิ่งใหญ่อยู่นะแฟนเขาไม่รู้เฉย
ผมแอบแฟนเล่นเกมอะพี่อะเอ้าตายไงวะ
อุ๊ย โอ้โฮ แม่งชี้มาแต่ไกลเลย ต้องเป็นหมอคีเว้ยไอ้หนุ่ม
ตัวใหญ่น้องนนท์อกหัก <laughs> น้องนนท์ถอกหัก พี่ผมโดนต่อเต่ากันหลังนะลืมบอก ผมไม่เหมือนนนท์คนอื่นเพราะผม เพราะผมโดนต่อเต่ากันหลัง เล่นให้ดีเหรอ
ไป
เดี๋ยวเจอสกิลกัน
ไป ไป
เอ้า
ไป
ตายไม่เกย์ว่ะ แต่
โอ้โฮ
สปายเฮฟวี่มันมันวิ่งวิ่งไหวมันไม่เบียด
ดันดิทุกคน โล่งแล้ว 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 เส้นที่พังหมดแล้ว ดันเลย ดัน ดันเพื่อน พังหมดแล้ว ดัน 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 ดัน
อุ้ยอุ้ยตายตายดันดันไม่ได้ดันไม่ได้ตายแล้ว เล่นสไนด์ดีกว่า <coughs> และขนาดนี้จะเล่นได้ไหมเนี่ย
สวย พังหมดแล้วไม่มีใครดันเลย หมอ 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 โอ้ย เออ มาแล้ว มาแล้วจังหวะนี้
พี่คอมคอมพี่มันหนืดๆนะหรือหรือมันเป็นที่คอมผม เดี๋ยวจบจบตอนนี้ผมไปลองลองรันเกมอื่นดูนะเผื่อเผื่อมันเป็น ถ้างั้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมพักคอมนั่งนั่งดูสตูดิโอเฉยละ
ได้ ไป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 ดัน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  นั่นแหละ ดันไป ดันไป ดันเพื่อน ดัน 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 วู้ฮู้
ขอขอลองขอลองเข้าเกมอื่นดู test ดูแป๊บนึง ลองเกมอะไรดี เอา test test กับเกมโง่ๆอะเช่น Roblox
เฮ้ยเอ็งเพชรกับ Warframe เลยเหรอหนักกว่า ที เอฟ สอง อีกนะ
อ่ะเดี๋ยวผมผมลองดูเพราะเพราะวอ Warframe ผมลื่นอยู่นะ
เราจะมาเป็นหอ
เฮ้ยตาตื่นแล้วว่ะ
เอ้ยไม่ใช่แล้วพี่เดี๋ยว
ตาไม่เล่นก็อยากได้ยินเสียงอะตา
อ่ะ
ส่งส่งเสียงหน่อยส่งเสียงหน่อย
โทรศัพท์เครื่องนี้ไงเราใช้ไม่ได้ผมใช้ลูกกันอยู่
พี่พี่ไม่ใช่เนี่ยวอ Warframe ผมลื่นปืนเลยอะ
ปกติใช่ไหม
ลื่นลื่นลื่นปืนเหมือนเหมือนเหมือนเล่นทั่วไปอะลื่นลื่นกว่า ที เอฟ ทู อ่ะ
อุ้ยแสดงว่าเป็นที่ hard พี่ว่าไปไปดูที่ custom นะลองล้างออกนะ
ผม ผมเอาเอาเอา HUD ออกแล้วพี่เหลือเหลือแค่ไฟล์ปกติที่มันควรมีอะ
ไปสปายอือหือแทบเละเลยว่ะ
ไฟล์
ตายไปโอ้ Engineer แม่งยิงไม่ไปยั้งเลยว่ะ
งั้นเดี๋ยวผมลองเล่นกันนะแล้วเดี๋ยวลบเกมลดไป Warframe ผมลื่นปืนอยู่เลย
ได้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 
ถ้า Warframe นี่ภาพภาพกากสุดนี่ยังยังยังภาพสวยอยู่เลยอะโหด
อุ้ย
ไม่เคยเห็น
เออสวยสองนาทีสองนาทีไหวอยู่แหละไหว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 สองนาทีนี่ยื้อไว้เพื่อนสองนาทีเองยื้อไว้ยื้อไว้
เข้าเวลา หาหมวก sniper อยากได้หมวก sniper วะ sniper ไม่ค่อยเล่นเลย
เอ้ยมันมาแล้ว
อย่า
อุ๊ย โหนาทีเดียว โอ้โหเละไอ้เหี้ย เละเละพี่น้องเละ
โอ้โห
ว่าไปเจอสปายปะเนี่ยโอเคไม่เจอ เฮ้ยไอ้หนุ่ม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าให้มันเข้าไปอย่าให้มันเข้าไปเฮ้ย เรียบร้อย เฮ้ยได้อยู่โอเค
ชนะหรือแพ้พี่
ยังยังยังตึงๆอยู่กลางๆ
อืม
สวย โอ้โห
หน้ากาก sniper แพ้
สวย
ผมยังเข้าไม่ได้เลย ติดไอ้นี่อยู่ ติดคนหาห้องอยู่ ห้องเต็ม
โอ้โหสปายเออ ฆ่ามัน มาไงของมันวะน่ะ อื้อหือ อื้อหือ
โอ้ทำไมทำไมพี่ลินมาดูไลฟ์พี่ลินไม่ไม่กดไม่กดไอ้นี่เลยวะอ๋อกดแล้วกดเยอะเลยหกคนตอนนี้ใครดูบ้าง
เฮ้ย spy อยู่ไหนวะสองนาที
นี่ไงหายแล้วเนี่ยโอ้โหหายกลับมาลื่นปื้อเลย
สวย สวย
หายหายหายมันล็อกแล้วปะ
เฮ้ยยึดได้ยึดได้สวยๆเลยสวย
มันมันยึดคืนไม่ได้ดิพี่ไอไอพวกนี้
เออ
พี่มันมีคนชื่อบีเดอะสกาวะ
จริงอ่ะ
ฝั่งเราหรือฝั่งนู้นวะจริงจริงจริงฝั่งนู้นฝั่งนู้นโอ้โหโปรไฟล์พี่บีตั้งแต่ปีอะไรแล้วแหละ
เฮ้ยเฮ้ยฟ้ามาเลยว่ะโอ้ยื้อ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 เออโหชิบหายแล้วเรียบร้อย